การตามบรรลุถึงซึ่งความจริง สัจจานุปปตฺติ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ การตามบรรลุถึงซึ่งความจริงมีได้ด้วยการกระทำเพียงเท่าไร บุคคลชื่อว่าย่อมตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่าไร ข้าพเจ้าขอถามพระโคดมผู้เจริญถึงการตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ภารทวาชะ การเสพคบ การทำให้เจริญ การกระทำให้มาก ซึ่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละ เป็นการตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ภารทวาชะ การตามบรรลุถึงซึ่งความจริงย่อมมีด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ บุคคลชื่อว่าย่อมตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามบรรลุถึงซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้